สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับผมช่างต๋อย บ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาดูคลิก มีตอนที่3นะครับ สุดท้ายลูกค้าสั่งให้ทำเลยนะครับ คือเอาจบดีกว่าเจ็บทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดู อาการที่มีควันขาวออกจางๆนะครับ ที่ลงในคลิปที่แล้วนะครับ ดูแหวนลูกแหวนนะครับ ดูสะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ ยังไม่แกะออกมาให้ดูนะเดี๋ยวจะหาว่าเอาลูกตัวอื่นมาให้ดูหรือเปล่ากลัวไม่ใช่ของมัน นี่ลูกแหวนดูดีนะครับ ก็ ล้างแล้วนะครับ เครื่องอ่ะแต่ว่ามัน เอาน้ำฉีดออกได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวจะล้างอีกทีนะครับ ทีหลังนะครับ เรามาดูเสื้อสูบนะครับ เรามาดูเสื้อสูบ นี่ดูครับ ดูร่องรอยมันนะ มันเกิดจาก อะไรท่านผู้ชมว่ามันเกิดจากอะไรครับเนี่ย ตรงอื่นไม่มีรอยเท่าไหร่นะ คือถ้าไม่มีร่องไอ้ตัวลึกๆนี่มันก็น่าจะใช้การได้อยู่นะครับ แต่ตัวนี้ดูครับ มีทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ นี่ข้างล่างก็มีนะครับ ตัวนี้คือปลายลูกสูบแล้วนะ เนี่ยนะครับ เพราะว่านี่คือชายลูกสูบแล้วนะเพราะว่าแหวนมันอยู่แค่ ตรงนั้นนะครับ ยังไม่ได้ถอดลูกมาสวมดูนะครับ แต่ว่าตอนสตาร์ทเท้าอ่ะในคลิปที่แล้วคลิปแรกเลยสตาร์ทเท้าแน่นเป๊ะเลยนะครับ ก็ น่าจะมาจาก ลูกสูบน่าจะหลวมนะครับแล้วดิ้นได้นะครับ คือคลิกนะครับคลิกผมบอก ตามตรงเลยก็ได้ตามที่ผมทำมานะครับ ถ้าเกินไซส์100แล้วก็ เริ่มไม่ทนแล้วครับปลอกสูบจะไม่ค่อยทนทานนะครับไม่ค่อยแข็งนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับส่วนมากถ้า คว้านเสื้อสูบถึงไซส์100นะครับ ที่เหลือก็ถ้าเกินนั้นไปก็ได้ครับแต่ต้องดูแลให้ดีหน่อยนะครับ แต่ถ้าอยากเอาทนๆก็คือ พอคว้านถึงไซส์100แล้วนะครับผมจะเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่เลยนะให้เป็น standard เหมือนเดิมนะครับ เราไม่ตีปลอกแล้วนะครับ <coughs> ตีปลอก จะได้ความเร็ว ตีปลอกจะได้เร็ว แต่ถ้าลงกลึงดีๆใส่ปลอกดีๆหน่อยก็ได้ทนอยู่นะครับ <coughs> แต่เดี๋ยวนี้ตีปลอกกับเปลี่ยนเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบเดี๋ยวนี้อาจจะถูกกว่าด้วยได้ทั้งลูกทั้งแหวนนะครับตีปอกสมมุติตีปอก600นะครับลูกแหวนอีกก็ เอาลูกแหวนตัวถูกก็200-300ตีไป 1,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเสื้อ ธรรมดาเราอ่ะ ก็ประมาณ 400-500 ได้ทั้งลูกทั้งแหวนนะครับ การใช้งานนะครับ ระหว่าง ตีปอกกับของเสื้อสูบที่ไม่ใช่แท้นะที่เป็นเทียบนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะครับมันอยู่ที่คนดูแลแล้วครับ คือตระกูลออโต้ที่มีกองอยู่ข้างหลังน่ะฝุ่นมันจะเต็มเร็วนะครับ คุณต้องดูกองบ่อยๆนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปิดไส้กรองเช็คเนี่ย ถ้ามีฝุ่นเริ่มตันก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไส้กรอง คือถ้าดูแลดีตัวไหนก็ใช้ได้ยาวครับ หลักๆคือน้ำมันเครื่องกับไส้กรองนะครับ ก็ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับให้ดูแค่นี้ก่อนคันนี้นะครับเดี๋ยวดู ตอนนี้ผมสั่งเสื้อสูบใหม่นะครับตัวนี้เป็นไซส์150แล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนเสื้อสูบไปเลยครับ ตัวนี้ไม่คว้านต่อแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับเกินไซส์100สำหรับผมเกินไซส์100ไปแล้วมันไม่ค่อยทนทานแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่ดีกว่า เดี๋ยวคอยดูตอนที่4ครับ ตอนที่4ตอนนี้ เนี่ยหลายตอนแล้วคันเดียวนี่ ก็คันนี้เปลี่ยนเยอะครับ ทำเครื่องเสร็จนะครับก็จะมีเปลี่ยน วงล้อนะครับมีเปลี่ยนวงล้อหน้าหลัง แกเพิ่งซื้อต่อเข้ามานะครับ แกก็อยากทำให้มันดีๆหน่อยนะครับแกจะได้ เอาไว้ให้ ลูกขี่ไปทำงานเอาไว้ให้ ภรรยาขี่ไปทำงานนะครับ อย่างอื่นยังดีครับเช็คแล้วนะครับปั๊มน้ำดี ปั๊มน้ำดี ฝาสูบยังไม่ได้เช็คว่าโก่งไหมเพราะว่าเขาใส่ประเก็นกาไฟมานะครับ กาไฟนี่โก่งก็อยู่นะครับถ้าเป็นกาไฟนะแต่กำลังอาจจะลดลงนิดนึงครับเนื่องจากว่ามันหนา แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าคนไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากมายนะครับไม่ใช่วัยรุ่น ได้ครับขี่ได้ ใช้ได้นะครับประเก็นกาไฟนะครับ เดี๋ยวไว้ดูตอนที่4ต่อครับท่านผู้ชมครับก็เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ